สวัสดีค่ะ Yui in Lund นะคะ วันนี้ก็มาเก็บเห็ดค่ะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ดูแล้วกันนะคะ ที่แรกกะว่าจะไม่ถ่ายวิดีโอแล้ว เพราะว่าเดินเข้ามาทีแรกพี่เขาบอกว่า เห็นร่องรอยคนตัดเห็ดไปแล้ว คนเดินสป่าลาบไปแล้ว คิดว่าไม่ได้เห็ด แต่ว่า นี่คือผลงานที่เดินมาแป๊บหนึ่ง เราก็ยังเจออยู่อีกเรื่อยๆ ก็เลยคิดว่าจะถ่ายวิดีโอให้ดู นี่เห็นไหมตรงหน้า มัน เมื่อวานนี้ฝนตกตอนเช้าตอนสายๆ แล้ววันนี้ แล้วหลังจากนั้นมันก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แล้ววันนี้ก็แดดออกทั้งวัน นี่อีก แล้วก็ตรงนี้อีก แล้วพี่เขาก็ยังเก็บอยู่ข้างหลังอย่างต่อเนื่อง ดอกใหญ่มาก ทีแรกคิดว่าจะไม่ได้แล้ว มีการแบบว่าเกี่ยงกันเก็บแล้ว ใครเอาไปก็เอาไปได้ <laughs> ไม่มีการแย่งกันเกิดขึ้น ขายาวมากนี่ ป่านี้เห็ดสวย เสร็จแล้วพี่เขาก็บอกว่าให้เอาปิดปิดไว้เพื่อไม่ให้ไมเซลเขาที่อยู่ข้างใต้มันแห้ง จริงๆเราว่าเราหาละเอียดแล้วนะ เดี๋ยวพี่เขามาดูอีกรอบเขาก็จะเจออีก แล้วก็เอาถุงกระดาษมาด้วย ในนี้ได้ เรียก Gallsopp เห็ดหมวกส้มขาดำจุดขาขาวจุดดำ แล้วก็ Brunsopp หมวกสีน้ำตาลขาสีน้ำตาล ใต้รังผึ้งเป็นสีเหลือง พอกดแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน เห็นไหมค่อยๆเปลี่ยนสีแล้ว เดี๋ยวขอไปเก็บต่อกันค่ะ เมื่อกี้ก็วิดไว้นู่นนี่นั่น พี่เขาขยับไปอีกที่หนึ่งแล้ว เมื่อกี้นี้เจอหลายจุดมากเลยค่ะ ก็เลยคิดว่าโอเคอาจจะเริ่มต้นถ่ายวิดีโอเก็บเห็ดเลยแล้วกัน แล้วก็มันก็ยังมีอันที่กำลังขึ้นอยู่อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อว่าจะเจอตรงไหนอีก แล้วก็นี่เดินมาตรงนี้ก็เจออีกแล้ว โอ้ยกำลังขึ้น ตรงนู้นอีกซ่อนอยู่ใต้หญ้า อ๋อพี่เจี๊ยบมันเยอะนะเนี่ย นี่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 ซ่อนอยู่ใต้หญ้า ตาดีได้ตาร้ายเสียมากเลย เราไม่ค่อยเห็นหรอกแต่พี่เขาอะจะได้เพราะเขารู้ตำแหน่ง ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วเขาก็ไปมองมองตรงนั้นคุยคุยเขี่ยเขี่ยดู แล้วก็เก็บ แต่เราจะได้เฉพาะอันที่มันโผล่ขึ้นมา ที่แบบว่าโผล่ขึ้นมากลางถนนเลย นี่อีก อุ้ยอุ้ย เกือบเหยียบไปแล้ว นี่ แล้วก็ตรงนี้อีก โอ้ยเต็มเลยอ่ะ ก็ตื่นเต้น แล้วก็ เสียงดังลั่นป่าอยู่คนเดียว ก็โดนพี่เขา ดุอยู่เรื่อยๆ นี่นี่นี่ โอ้ย เอาขาหัก ตรงนี้เพียบเลย ยังเก็บอยู่เลยเนี่ย หลงตามั่งหรือเปล่าไม่รู้ พี่อย่าลืมย้อนมาดูด้วยนะ <laughs> อย่าได้ไว้ใจหนูทีเดียว นี่ก็เจออีกแล้ว เพราะเมื่อกี้นี้ตอนเข้าป่ามาไม่ได้เริ่มต้นถ่ายวิดีโอนะคะ เพราะว่า ออกแนวหมดหวังค่ะ เพราะว่าเรามาตอนนี้ก็บ่ายสามไปแล้ว แล้วก็พี่เขาเดินนำแล้วเขาบอกว่า นี่มันมีรอยคนแหวกไปแล้ว ตัดขาไปแล้วอะไรเงี้ย ตัดขาทิ้งไว้เราก็เลย คิดว่าไม่ได้เริ่มต้นถ่ายวิดีโอ แต่ว่าพอเข้ามาจริงๆแล้วมันก็ยังมีอยู่ แต่ดอกมันยังไม่ใหญ่มากบางที่ แต่บางทีดอกมันก็ใหญ่ แล้วบางทีแดดมันส่องลงมาอะมันก็มองไม่เห็น ก็เดินหมุนไปหมุนมาวนไปวนมา อยู่ที่ตำแหน่งที่พี่เขาบอกแล้วก็เดี๋ยวก็ จะเจอ เห็ด ตรงนี้ก็เจอ Brunsopp อีกหนึ่งดอก หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็หมวกสีเหลืองพอกดแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล อันนี้กินอร่อยค่ะ เก็บดอกที่ ขาแน่นๆ เนื้อแน่นหมวกแน่นๆ แล้วก็ตรงนี้เจออีกแล้วคันตาเรนกำลังขึ้น มันหลงตาเขาหรือว่า เขาไม่ได้เดินเข้ามาก็ไม่รู้ เรามาทีไรก็ได้กันทุกที ตอนนี้ก็ได้มาเท่านี้แล้ว เราถ่ายวิดีโอไปด้วยแล้วก็เก็บไปด้วยนะคะ เลยไม่ได้ตัดขา ไม่งั้นเดี๋ยวตามพี่เขาไม่ทัน ก็ต้องใจเย็นๆเดิน แล้วตรงนี้เจอเห็ดอีกดอกหนึ่ง โอ๊ยไปไม่ได้อีก เอาติดกิ่งไม้ นู่นอีกดอกหนึ่ง โอเค ตรงนี้ มันคือเห็ดคู่เหมือนคันยุหันอะ มันคือ Gallsopp อะ ขามันจะมีตาข่ายสีดำๆแบบนี้ แล้วหมวกมันจะออกสีครีมๆ แล้วก็มีชมพูสปอร์ชมพู
อันนี้มันกินได้ไหมมัน
แล้วก็ หมวกเห็ดมันจะเป็นสีซีดกว่า อันนี้คือ Gallsopp อ่ะ เห็ดคู่เหมือนคันยุหัน มันจะขม
ผมไม่กิน
มันไม่ได้อยู่ในรายการเห็ดที่กินได้ของสวีเดน เพราะว่ามันขม พอเอาไปผสมกับอันอื่นแล้วมันทำให้แบบอาหารเสียรสชาติไปเลย Gallsopp ค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้หาข้อมูลเพิ่มเติมกัน แล้วก็นี่อีก Gallsopp เหมือนกันนะคะ
เราก็มาแต่งให้
ตัวนี้ปีนี้ Gallsopp เยอะมากเลยอะ ตรงนี้สองดอก ตรงนู้นอีกดอกหนึ่ง แล้วก็ตรงนู้น อีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ ตรงนี้อีกดอกหนึ่งจะเวียนหัวไหมเนี่ย หมุนกล้องเร็วไปหน่อย โอเค เดี๋ยวก็ให้ดูลักษณะ มันเป็นแบบนี้ มันไม่ใช่เห็ดที่เป็นพิษนะคะ แต่มันก็เคยทำวิดีโอไว้แล้วนะ เออขาเห็ด มันจะเป็นออกสีครีมครีม สีเหลืองๆ แล้วก็ที่สำคัญคือมันจะเป็นตาข่ายเห็นไหม สีเข้มๆ มันจะเหมือนกับ พวก Brunsopp แล้วก็คันยุหัน แล้วก็ใต้หมวกมันจะออกสีนี้ ออกชมอมชมพูอมชมพู เนื้อเห็ดมันจะเป็นสีขาวเห็นไหม ตรงที่โดนกัดไป ตรงนี้อีกสองดอก Gallsopp เห็ดขมนะคะ แล้วก็ ตรงนู้น เจอ Brunsopp หนึ่งดอก ไอ้ยะ อันนี้ Brunsopp นะคะ พี่แกก็ยังบ่นอยู่ว่าเขาเขี่ยจนป่าราบ แต่เขาเขี่ยยังไงก็ไม่รู้ เห็ดยังเหลืออยู่เต็มเลย เราก็ใส่ถุงไปแล้วก็เดี๋ยวไปต่อ แล้วอันนี้อีกดอกหนึ่ง มันจะเป็น Brunsopp โอ้ย นิ่มมากแล้ว นิ่มยวบเลย ตรงนี้จำได้ว่าเคยเจอ Brunsopp เยอะมาก เดี๋ยวขอดูก่อน โอ้ ก้มๆเงยๆนะคะ แล้วก็แดดมันก็ลำไรลำไร มันก็เวียนหัวค่ะ แดดมันพาให้ตาลาย มองเห็นไม่ค่อยเห็นแล้วก็ก้มๆเงยๆ งง มันกำลังขึ้นน่ะ ก็ขอเก็บแบบนี้มันอร่อย ชอบ บางทีก็มองไม่เห็น อุ๊ย นี่ เกือบไปแล้วเห็นไหม ดอกใหญ่ด้วย เห็นไหมคะ มันซ่อนอยู่ นี่ ดอกใหญ่ด้วยเห็นไหม เดี๋ยวขอถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะคะ พี่ พี่เขาเซลมาว่า ตาลายตาลายจะนั่งพักแต่มันยังเก็บได้เก็บเอา มันเห็นค่ะ อดใจไม่ได้ ยังสรุปว่ายังไม่ได้นั่งพัก บอกว่าจะนั่งพัก นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ยตรงนั้นอีกดอกหนึ่ง โอ้พี่เจี๊ยบ จะนั่งพักแต่มันก็ยังมีเห็ดอยู่ <laughs>
สุดยอดเลยวันนี้มาเก็บเห็ด บอกแล้วตาขมิ้นมาตั้ง
พี่ก็บอกว่าตอนขับรถมาเขาบอกว่าตาเขม็น แล้วจะได้เห็ดเยอะ มันจะหมานอะไรของเขาเนี่ยแหละ เออแต่มันก็จริงอะค่ะ ยังไม่ได้พักสรุป แดดร่มละ ก็เก็บต่อไป พี่เขาก็เก็บไม่หยุดเหมือนกันนั้นน่ะ
ตาลายและแดดยาก
ต่างคนต่างตาลาย แต่ว่าไม่หยุด <laughs> ไม่มีใครหยุด อันนี้คือผลงานเมื่อกี้นี้กะว่าจะนั่งพักแต่ว่า พอนั่งปุ๊บแล้วมันเห็นน่ะ มันก็อดไม่ได้ มันก็เลยเด้งขึ้นมาเก็บอีกได้เท่านี้
ตรงนี้แหละเดินเหยียบแบบนี้
โอ้ย ดอกมันเริ่มเลย
ทำไมมีถอนโคนถอนอะไรอย่างนี้วะ
<laughs>
ฮะ
นี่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 
ทำไมไม่ตัดตีนมันมั่งนั่นตะกร้าทิ้งนี้ นะปีหน้าไม่มี
มันตัดไม่ได้มือนึงมันถ่ายวิดีโอก็เลยถอนถอนก่อน
ปีหน้าไม่มีกินนะเว้ย
โอ้ยตอนจริงๆที่เขาเก็บเห็ดอ่ะเขาบอกให้ถอนออกมาเลยเขาไม่ให้ตัดคาไว้ เพราะว่าถ้าโคนมันเน่าแล้วมันจะทำให้รากเห็ดตาย เขาอยากให้ดึงมาแล้วก็มาตัดขาทิ้งข้างนอก หนูไปถามเขามาอยู่ ที่ไปวันงานวันเห็ดแห่งชาติอ่ะ
เนี่ยรอยอันนี้มันมาเกี่ยวยัง
เดี๋ยวจะแอบดูถุงของพี่เขานะคะ อันนี้เป็นถุงเขามีถุงกระดาษซ้อนอีกทีหนึ่งค่ะ ตั้งใต้ก็จะเป็นของกิน นี่คือผลงานของพี่เขา โห อันนี้ดอกใหญ่มาก โห เต็มฝ่ามือเลย ดอกใหญ่มาก นี่คือผลงานของพี่เขา แล้วก็ได้ Brunsopp มาดอกนี้คือผลงานของเรา ไม่ได้ตัดขาไม่ได้ปัดเลยค่ะ เพราะว่า ถือกล้องอีกมือนึงเราก็ถ่ายวิดีโอไปด้วย จริงๆเก็บจริงๆไม่ควรทำแบบนี้นะคะ ควรจะตัดแล้วก็มีดปัด เอาแปรงปัดปัดก่อน มีดก็มาค่ะ แปรงก็มา เดี๋ยวพาไปดูก่อนพี่เขาได้เห็ดเต็มมือเลย เมื่อกี้เราไปแล้วเราไม่เห็น โชว์หน่อย นี่ บอกแล้วให้เดินตามหลัง <laughs> ไม่ต้องกลัวว่าหนูจะเก็บไปหมด นั่น สะดุ้งได้อีกดอกหนึ่งละ โห ดอกใหญ่อันเนี้ย โอ้ สี่ดอก เสียงดังอยู่เลยยุ้ย จัดการเลยพี่
กบ หลวงลูก
กบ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  มันจะได้ไม่แห้งฮะ
มาเยอะนะป่ะนะใช่ใช่ไหมใช่ป่ะดูดิน่ะ
โอ้ย จริงๆด้วยเหยียบเห็ด
คือว่าแล้วมึง
<laughs> กูว่าแล้วมึงเหยียบซะคอหักเลย ยังได้อยู่นะคะ โห ดอกใหญ่มากตรงนี้ มันโผล่อยู่ขนาดนี้เรายังไม่เห็นมันเลยอ่ะ เมื่อกี้เนี่ย นี่อีกดอก นี่อีกสองดอก พี่เขาก็ยังเก็บได้อย่างต่อเนื่อง เราเน้นเอามัน แล้วก็มีเห็ดติดไม้ติดมือไปฝาก แฟนเล็กน้อย โห ดอกสมบูรณ์ ดอกใหญ่สมบูรณ์ ลักษณะชัดเจนมากเลยค่ะ ที่มันจะเป็นริ้วๆแบบนี้ ตั้งแต่หมวกเห็ดยาวลงมาจนถึงขานิดนึงแบบนี้นะคะ นี่คือคันตาเรลค่ะ แล้วเขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวด้วย เดี๋ยวจะฉีกให้ดูว่าเนื้อข้างในเป็นยังไง ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย อันนี้คือเนื้อข้างในของเขานะคะ มันก็จะออกสีขาวๆ เนื้อเขาจะแน่นๆค่ะ จะบอกว่าปีนี้Gallsoppเยอะมากเลยค่ะ ไอเห็ดขมเห็นไหม ตรงนี้ดอกใหญ่มาก นอนตายอยู่ แล้วก็ ตรงนี้อีกสองดอก ตรงโคนต้นสนเห็นไหม แล้วก็อันนี้อีกดอกหนึ่ง นี่ ดอกกำลังอ่อนๆ เนื้อแข็งปึ๊กเลย ถ้าเป็นเห็ดกินได้นี่คงจะอร่อยมากเลยเนี่ย ถ้ามันไม่ขมอ่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง ก็ยังแข็งอยู่เหมือนเดิม เนื้อแข็งปุ๊กมันโอ้โหขาใหญ่มาก อันนี้ดอก อันนี้ขาใหญ่มาก เดี๋ยวจะลองถอนมาดู โห ขาใหญ่มาก นี่ลักษณะชัดเจนมากอันนี้ เห็นไหม มันเป็นตะข่ายสีดำๆอยู่ที่คอ ถ้าใต้ละ ใต้หมวกเห็ดเป็นรังผึ้งนะคะ ถ้าดอกอ่อนๆ อันนี้ดอกอ่อนอยู่มันจะเห็นเป็นสีครีมครีม อันนี้คือคู่เหมือนของคันยุหัน อันนี้เราก็บิให้ดูเนื้อข้างในนะคะ เนื้อข้างในก็จะเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้ เนื้อแข็ง แน่น
ที่น่ะ นั่งรอตรงเนี้ยเดี๋ยวมา
พี่บอกว่าตรงนี้ให้ดูนั่งรอตรงนี้แหละ ก็จะได้ <laughs> นี่ได้อีกดอกหนึ่ง Brunsopp ดอกกำลังน้อยๆ โหยกำลังน่ากินเลยอันนี้ อ่ะ ใส่ถุงไว้ พี่บอกให้รอตรงนี้ก่อน เดี๋ยว เขาจะย้อนกลับมาเขาไปเก็บอีกที่หนึ่ง นั่นเห็นแล้ว เขาบอกให้นั่งรอเก็บเห็ดอยู่ตรงนี้แหละมันมี เราก็ได้ นี่ หนึ่งดอกมันซ่อนอยู่ โอ้ย เอาขาหักอีก แล้วก็นี่อีกดอกนึง สองดอกเลย เห็นไหมอืม มีไหมเนี่ย บางทีก็เหยียบเห็ดกันนะคะ เพราะว่ามันไม่เห็นน่ะ มันอยู่ใต้หญ้า พี่เขาจะจำตำแหน่งได้แล้วเขาก็เอามือมีดแหวกนิดๆเขาก็จะเก็บขึ้นมาได้เลย เราก็มาเก็บกับพี่เขาหลายครั้งแล้วค่ะ แต่จำไม่ได้สักทีนึง คือแบบมาเดินเอาสนุก ไม่ได้จำอะไรไว้ นี่อีกดอกนึงมันแอบอยู่ อ๋อแล้วก็เก็บรอพี่เขาไปเพลินๆครับ พี่เขาไปเก็บอีกตำแหน่งหนึ่ง เหยียบอีกไหมเนี่ย โอ้ยดอกใหญ่ด้วยค่ะ โอ้ย มีสองดอกมันแอบพิงกันอยู่ นี่ ดอกใหญ่แล้วก็ตรงนี้อีก พี่เอาตะกร้ามาให้หนูมั่งเลย หรือเดินผ่านมาแล้ว เต็มมือแล้วอ่ะ เต็มมือไปไม่ได้ แล้วก็ได้ Brunsopp ด้วยอีกสองดอก <laughs> เยอะไหม มือมีข้างเดียวอีกข้างถือกล้อง <laughs> หนูมาเอา Brunsopp นะนี่ตรงนี้ แล้วหนู นั่งแล้วมันเห็นเหลืองๆก็เลยเดินขึ้นมา
ห่อข้าวมากินด้วยเหรอ
โอ้ยนี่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  Brunsopp สวยมาก
ห่อข้าวมากินด้วยเหรอ
เห็ดมันกำลังขึ้นค่ะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันเสาร์จะมากันอีกรอบนึงให้ถึงป่าหกโมงตีห้าครึ่งออกแล้วห่อข้าวมากิน เวอร์วังกันมาก มันยังแบบเล็กๆน้อยๆอยู่อะค่ะ ก็คิดว่าพรุ่งนี้ฝนมันตกคิดว่าเดี๋ยววันเสาร์มาจะเช้ามืดกันเลย
โอ้ยรอยมีอยู่เขาเขี่ยเอาอยู่เว้ยเฮ้ยนี่
เก็บไปเก็บไป Brunsopp
แสดงว่ามีคนมาอยู่แล้วเขาตัดอยู่
สวยงาม โอ้ยสวยมากอ่ะ เดี๋ยว กำลังชื่นชมกับเห็ดดอกนี้อยู่ <laughs> สวยมาก Brunsopp